สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกประเด็นน่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาสำรวจแนวคิดที่อืมหลายคนอาจจะคุ้นๆ แต่ก็ยังรู้สึกว่าจับต้องได้ยากนิดหนึ่ง นั่นคือความชัดเจนหรือ clarity ค่ะ เรามีแหล่งข้อมูลดีๆ เป็นบทความชื่อ The Clarity Compass: A Guide to Knowing Yourself ที่จะใช้เป็นแกนหลักในการคุยกันวันนี้ค่ะ
ครับ เป็นหัวข้อที่น่าสนใจมากเลยครับ เพราะคำว่าชัดเจนเนี่ย ฟังดูดีนะ แต่ในชีวิตจริงมันเหมือนเป็นอะไรที่แบบว่าไล่คว้ายังไงก็ไม่เจอสักที หลายคนอาจจะคิดว่าต้องรู้ทุกอย่างเป๊ะๆก่อนถึงจะเรียกว่าชัดเจนได้
นั่นสิคะ แต่จากเนื้อหาที่เราได้มาเนี่ยเขาบอกว่าความชัดเจนมันเอ่อมันไม่ใช่เรื่องของการมีข้อมูลครบถ้วน หรือว่าต้องสมบูรณ์แบบอะไรขนาดนั้น แต่มันคือสภาวะของใจที่มองเห็นสิ่งต่างๆ อย่างตรงไปตรงมามากกว่าค่ะ ไม่ใช่ผ่านฟิลเตอร์ของความกลัว แต่เป็นการมองด้วยสติหรือความตระหนักรู้ตัว
อือหือ ประเด็นเรื่องมองผ่านสติแทนความกลัวเนี่ย ผมว่าสำคัญเลยนะครับ มันเปลี่ยนมุมมองไปเลยนะ ว่าความชัดเจนเนี่ยไม่ใช่ผลลัพธ์ของการคิดวิเคราะห์เยอะๆอย่างเดียว แต่มันเป็นเรื่องของเอ่อการรับรู้สภาวะข้างในตัวเองจริง
ใช่เลยค่ะ มีคำกล่าวในเนื้อหาที่ดิฉันว่าสรุปได้ดีมากเลย คือความชัดเจนไม่ใช่การรู้ทุกคำตอบ แต่คือการรู้ว่าตอนนี้เรากำลังจะก้าวไปทางไหน ด้วยหัวใจที่มั่นคง มันเน้นที่ทิศทางแล้วก็ความรู้สึกมั่นคงจากข้างในตัวเรามากกว่าเนาะ วันนี้เราจะมาเอ่อลองขุดคุยกันดูค่ะว่าไอ้เจ้าความชัดเจนเนี่ยแก่นแท้ของมันคืออะไร แล้วคนที่เขาชัดเจนเนี่ยเขามองโลกหรือปฏิบัติตัวต่างจากคนอื่นยังไง มันมีประโยชน์กับชีวิตเราจริงๆไหม แล้วก็แน่นอนค่ะ เราจะหาทางฝึกฝนมันในชีวิตประจำวันได้ยังไงบ้าง
ได้เลยครับ งั้นเริ่มที่แก่นแท้กันก่อนเลย จากบทความเนี่ยเขาชี้ว่าความชัดเจนมันมีองค์ประกอบหลักๆ ที่เชื่อมโยงกันอยู่นะครับ ไม่ได้แบบแยกส่วนกัน
อ๋อ เชื่อมโยงกัน น่าสนใจค่ะ มีอะไรบ้างคะ
หลักๆ เลยนะครับ มีอยู่ สาม ส่วนที่เอ่อคอยเกื้อหนุนกันอยู่ หนึ่ง คือการรู้จักตัวเอง หรือ self awareness ซึ่งอันนี้ไม่ใช่แค่รู้ว่าชอบอะไรไม่ชอบอะไรผิวเผินนะครับ แต่แต่ต้องลึกไปถึงการยอมรับทั้งจุดแข็ง จุดอ่อนของตัวเองจริง ๆ โดยไม่เอาไปเปรียบเทียบกับคนอื่น แล้วก็ที่สำคัญมากๆ คือเข้าใจว่าคุณค่าของเรามันมาจากข้างใน ไม่ได้ขึ้นอยู่กับคำชม หรือการยอมรับจากคนข้างนอก
อืม เข้าใจเลยค่ะ การรู้จักตัวเองแบบไม่เปรียบเทียบกับใครนี่ โอ้โห ฟังดูเหมือนเป็นก้าวแรกที่สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ เพราะถ้าฐานตรงนี้ไม่แน่นเนี่ย การจะไปรู้ว่าอยากได้อะไรหรือจะไปทางไหนต่อ มันก็อาจจะแบบว่าแกว่งได้ง่าย ๆ เลยเนอะตามกระแสหรือตามคำพูดคนอื่น
ถูกต้องเลยครับ เพราะมันจะนำไปสู่องค์ประกอบที่ สอง เลย ก็คือการรู้ความต้องการที่แท้จริง knowing your true needs พอเราเข้าใจตัวเองดีพอแล้วใช่ไหมครับ เราจะเริ่มแยกออกว่า อะไรคือสิ่งที่เราต้องการจริง ๆ จากใจเราเอง ไม่ใช่สิ่งที่สังคมบอกว่าดี หรือสิ่งที่คนอื่นคาดหวัง อาจจะเป็นเรื่องง่าย ๆ อย่างความสงบ หรือความสำเร็จ หรือเวลาให้ครอบครัวอะไรแบบนี้ ประเด็นคือต้องกล้าถามตัวเองบ่อยๆ ว่า เอ๊ะ นี่คือสิ่งที่ฉันต้องการจริง ๆ หรือเปล่า
อืม การกล้าถามตัวเองนี่สำคัญจริง ๆ ค่ะ บางทีเราก็ทำตามๆกันไปเรื่อยๆ จน จนลืมเสียงข้างในตัวเองไปเลย แล้วองค์ประกอบสุดท้ายล่ะคะคืออะไร
คือการรู้ทิศทางครับ knowing your direction พอเรารู้จักตัวเองเราก็รู้ว่าต้องการอะไรจริง ๆ แล้วเนี่ย การเลือกเส้นทางหรือการตัดสินใจเรื่องต่างๆ ในชีวิต มันจะง่ายขึ้นเยอะเลย มันเหมือนกับว่าเรามีอืมเข็มทิศในใจคอยนำทางอยู่ ความสับสนวุ่นวายต่างๆ มันก็จะลดลง เพราะเรารู้แล้วไงครับว่าจุดหมายปลายทางเราคืออะไร ถึงแม้ระหว่างทางอาจจะต้องปรับเปลี่ยนแผนบ้างก็ตามที
เข็มทิศในใจ ชอบคำนี้จังเลยค่ะ มันให้ความรู้สึกว่า เออคำตอบมันอยู่ข้างในตัวเรานี่เองเนาะไม่ใช่ข้างนอก แล้วที่มาของความชัดเจนแบบนี้ล่ะคะ มันมาจากการที่เราต้องคิดเยอะๆ คิดมากๆ หรือเปล่าคะ
เอ่อตรงกันข้ามเลยครับ บทความเขาเน้นย้ำเลยนะว่าความชัดเจนเนี่ยมักจะไม่ได้มาจากการคิดวนไปวนมา หรือว่าพยายามวิเคราะห์หาเหตุผลจนจนปวดหัว แต่จริงๆมันเกิดจากการหยุดนิ่ง และฟังเสียงข้างในต่างหาก มีคำกล่าวที่คมคายมากครับว่า เมื่อใจนิ่งความจริงจะปรากฏ มันคือการการสร้างพื้นที่ว่างให้คำตอบที่มันอยู่ลึกๆข้างใน ได้ผุดขึ้นมาเอง
หูฟังดูเหมือนจะขัดกับความรู้สึกนิดหน่อยนะคะ ปกติเราจะคิดว่ายิ่งคิดเยอะยิ่งต้องชัดสิ แต่จริง ๆ การหยุดคิดบ้าง อาจจะนำไปสู่ความชัดเจนได้ดีกว่า
ใช่เลยครับ มันคือการเปลี่ยนโหมดจากการใช้แค่ความคิด thinking มาเป็นการใช้การรับรู้ awareness มากขึ้น ทีนี้ลองมาดูภาพของคนที่มีความชัดเจนกันบ้างดีกว่าครับ ในแหล่งข้อมูลเรามีบทสรุปจากคุณพิญญาที่ให้ภาพได้เอ่อชัดเจนดีมากเลยครับ
ค่ะค่ะ คนที่ชัดเจนเนี่ยเขามีลักษณะเด่นๆอะไรบ้างคะ
ข้อแรกที่เด่นชัดมากมากๆเลยนะครับ คือเขารู้จักตัวเองอย่างแท้จริง คือไม่ได้พยายามจะเป็นเหมือนคนอื่น รู้จุดแข็งจุดอ่อนตัวเอง เข้าใจความต้องการแล้วก็คุณค่าหลักของชีวิตตัวเอง เหมือนคำกล่าวที่ว่า คนที่รู้ว่าเขาเป็นใคร จะไม่ต้องใช้ชีวิตพิสูจน์ใครอีก มันคือความมั่นคงจากข้างในจริง ๆ ที่ไม่ต้องพึ่งการยอมรับจากข้างนอกเลย
โห อันนี้ทรงพลังมากเลยค่ะ การต้องไม่พิสูจน์ตัวเองนี่น่าจะปลดปล่อยพลังงานไปทำอย่างอื่นที่มีประโยชน์ได้เยอะเลยนะคะ แล้วมีอะไรอีกบ้างคะ
เขายังรู้ว่าต้องการอะไรอย่างชัดเจนด้วยครับ อาจจะไม่ต้องรู้รายละเอียดทุกก้าวก็ได้นะ แต่รู้ทิศทางหลักๆทำให้ไม่สับสนหรือว่าหวั่นไหวง่ายๆ กับคำวิจารณ์หรืออุปสรรคต่างๆ เพราะเขามีเป้าหมายเป็นเหมือนสมอคอยยึดเหนี่ยวอยู่ ดังคำที่ว่าความชัดเจนในเป้าหมาย คือพลังที่พาเราฝ่าความเหนื่อยล้านะครับ
อือหือ เหมือนมีกรอบป้องกันความไขว้เขวจากสิ่งรบกวนภายนอกได้เลยนะคะ
อีกอย่างคือพวกเขา รู้ลำดับความสำคัญครับ สามารถจัดสรรเวลาพลังงาน ให้กับสิ่งที่สำคัญจริง ๆ ได้ รู้จังหวะว่าเมื่อไหร่ควรลุย เมื่อไหร่ควรพัก โดยใช้คุณค่าของตัวเองเป็นตัวนำทาง ไม่ใช่อารมณ์ชั่ววูบเข้ามาตัดสินทำให้ชีวิตมีสมดุลมากขึ้น
การจัดลำดับความสำคัญโดยใช้คุณค่านำทาง อืม อันนี้น่าสนใจค่ะ ไม่ใช่แค่ทำตาม to do list ไปวันๆ เนอะ
ใช่ครับ และที่สำคัญมาก ๆ อีกข้อคือ สิ่งที่เขาพูดกับสิ่งที่เขาทำมันสอดคล้องกัน ที่เราเรียกว่า walk the talk นั่นแหละครับ คือความคิดคำพูด การกระทำมันไปในทิศทางเดียวกัน ไม่ใช่พูดอย่างทำอีกอย่าง ความน่าเชื่อถือมันก็เลยเกิดขึ้นมาจากความสม่ำเสมอแบบนี้ ไม่ใช่แค่คำพูดสวยหรู เหมือนที่บทความบอกว่า ความชัดเจนต้องอธิบายเยอะ แค่ลงมือทำอย่างต่อเนื่อง
จริงค่ะ การกระทำเสียงดังกว่าคำพูดจริง ๆ นะคะ มีข้อไหนที่น่าสนใจอีกไหมคะ
มีเรื่องการสื่อสารครับ คือเขากล้าพูดความจริงอย่างอ่อนโยน หมายถึงสามารถสื่อสารสิ่งที่คิด หรือรู้สึกออกมาได้อย่างตรงไปตรงมานะ แต่ก็ยังคงความเมตตาเอาไว้ ไม่ได้พูดจาทำร้ายใคร เพราะเขาเชื่อว่า ความจริงถึงแม้มันอาจจะไม่ถูกใจในตอนแรก แต่มันคือพื้นฐานของการเติบโต และก็ความสัมพันธ์ที่ดีครับ
ตรงไปตรงมาแต่มีเมตตาโห เป็นศิลปะการสื่อสารที่ต้องฝึกฝนเลยนะคะเนี่ย
นอกจากนั้นนะครับ เขายังมีใจที่นิ่ง ไม่หวั่นไหวง่าย สามารถรับฟังข้อมูลหรือความคิดเห็นต่างๆ ได้อย่างมีสตินะ แต่ก็จะเลือกเชื่อหรือเลือกตอบสนองต่อสิ่งที่มันสอดคล้องกับคุณค่า แล้วก็เป้าหมายของตัวเองจริง ๆ ไม่เสียพลังงานไปกับเรื่องดราม่าหรือสิ่งที่ตัวเองควบคุมไม่ได้ เหมือนคำกล่าวที่ว่า เมื่อใจนิ่ง พลังจะชัดเอง
ใจนิ่งนี่เองที่เป็นแหล่งพลังงานสำคัญ สุดท้ายมีอะไรอีกไหมคะ ลักษณะของเขา
ข้อสุดท้ายที่ผมว่าน่าสนใจมากคือ เขาไม่รอความพร้อม แต่เริ่มจากสิ่งที่มี คนที่ชัดเจนเนี่ยมักจะลงมือทำเลย จากจุดที่ตัวเองยืนอยู่ ด้วยทักษะด้วยความเข้าใจที่มีในตอนนี้ ไม่มัวแต่รอให้ทุกอย่างมัน perfect เพราะเขารู้ว่าความชัดเจนส่วนหนึ่ง มันเกิดจากการลงมือทำและก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆ นี่แหละครับ ดังคำที่ว่า คนไม่ชัดเจนจะรอ คนชัดเจนจะเริ่ม
โอ้โห อันนี้เป็นมุมมองที่แบบว่าเปลี่ยนเกมเลยนะคะ คือไม่ต้องรอให้ชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อนถึงจะเริ่มได้ แต่การเริ่มลงมือทำต่างหากที่จะทำให้เราชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ
ใช่เลยครับ สรุปภาพรวมของคนชัดเจนก็คือ คนที่เขาเข้าใจตัวเอง เห็นคุณค่าในสิ่งที่ทำแล้วก็เดินหน้าไปอย่างมั่นคง ด้วยหัวใจที่สงบ ไม่จำเป็นต้องโดดเด่นหรือเสียงดังอะไรมากมาย แต่กลับมีพลังจากความชัดเจนภายในนี่แหละครับ ที่มันส่งออกมา
พอเห็นภาพรวมแล้วก็รู้สึกว่า อืม ชีวิตแบบนี้น่าจะดีจังเลยนะคะ แล้วถ้ามองในแง่ประโยชน์ล่ะคะ แบบเป็นรูปธรรมเลย การมีความชัดเจนมันช่วยให้ชีวิตเราดีขึ้นในด้านไหนได้บ้างคะ
ประโยชน์นี่มีหลายด้านเลยครับ อย่างแรกที่ชัดเจนที่สุดเลยนะ คือมันทำหน้าที่เหมือนเอ่อเข็มทิศชีวิตครับ พอเรารู้เป้าหมาย รู้ทิศทางแล้ว สมองเราจะลดความสับสนลงได้เยอะเลย เริ่มจัดลำดับความสำคัญได้ดีขึ้น รู้ว่าควรเอาพลังงานไปลงกับอะไรก่อนหลัง มันช่วยให้เราไม่หลงทางครับ ถึงแม้เราอาจจะไม่ได้เก่งกว่าคนอื่นก็ตามที
อ๋อ คือช่วยลดอาการ overwhelm หรือความรู้สึกท่วมท้นจากข้อมูลหรือทางเลือกต่างๆ ที่มันเยอะแยะไปหมดได้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ และนั่นก็นำไปสู่ประโยชน์ข้อต่อมาเลยคือ การตัดสินใจที่เร็วขึ้นและดีขึ้น เมื่อรู้ว่าอะไรสำคัญ อะไรคือเป้าหมาย เราจะลดความลังเลลงได้เยอะ ไม่ต้องเสียเวลากับการคิดวนไปวนมาว่าจะเลือกทางไหนดี การตัดสินใจที่มันมาจากความชัดเจนข้างใน มักจะตรงกับความต้องการที่แท้จริงของเรามากกว่าด้วยครับ
ตัดสินใจเร็วขึ้นนี่ น่าจะช่วยประหยัดพลังงานสมองไปได้เยอะเลยนะคะ
แน่นอนครับ ซึ่งมันก็เชื่อมโยงกับประโยชน์ข้อที่ สาม เลยก็คือ ลดความเครียดและความสูญเปล่า ทั้งเวลาและพลังงาน เมื่อเราโฟกัสไปในทิศทางที่มันชัดเจนแล้ว เราจะไม่เหนื่อยฟรีไปกับสิ่งที่ไม่ใช่ ไม่ต้องไปแบกรับความคาดหวังที่ไม่จำเป็น ชีวิตมันจะรู้สึก อืม เบาขึ้น งานก็จะดูง่ายขึ้นด้วย เพราะทุกการกระทำมันสอดคล้องกับเป้าหมายใหญ่ของเรา
ฟังดูเหมือนการทำงานอย่างชาญฉลาด work smart มากกว่าแค่ทำงานหนัก work hard อย่างเดียวนะคะ
ใช่ครับ มีอีกข้อที่น่าสนใจนะ คือความชัดเจนเนี่ยช่วยสร้างแรงดึงดูดครับ ทั้งโอกาสและผู้คนเลย เมื่อเราสื่อสารเป้าหมายความต้องการของเราออกไปอย่างชัดเจนเนี่ย คนรอบข้างจะเข้าใจ แล้วก็พร้อมสนับสนุนเราได้ง่ายขึ้น โอกาสดีๆ ก็มักจะเข้ามาหาคนที่รู้ว่าตัวเองกำลังจะไปไหน เหมือนที่บทความเขาเปรียบเปรยว่า โลกมักจะหลีกทางให้กับคนที่รู้ว่าตัวเองกำลังเดินไปไหนนะครับ
อ๋อ เหมือนเราส่งสัญญาณที่ชัดเจนออกไป แล้วสิ่งรอบตัวหรือจักรวาลก็ตอบสนองกลับมา ในทิศทางเดียวกัน อะไรแบบนั้น
วุ่นวาย มันจะค่อยๆ คลี่คลาย แล้วก็เข้าใจง่ายขึ้น เราจะมองเห็นแก่นของปัญหาหรือสถานการณ์ได้ดีขึ้น ทำให้รับมือกับมันได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ
สรุปก็คือความชัดเจนเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนโลกภายนอกให้เราทันที แต่มันเปลี่ยนวิธีที่เรามองแล้วก็รับมือกับโลกทำให้ทุกอย่างมัน เอ่อ ง่ายขึ้น เร็วขึ้น ตรงจุดมากขึ้น เหมือนเราเปิดไฟในห้องมืดๆให้สว่างขึ้นนั่นเอง
ครับผม ประมาณนั้นเลยครับ และความชัดเจนนี้ยังส่งผลอย่างมากต่อเรื่องการสื่อสารของเราด้วยนะครับ
อ๋อจริงด้วยสิคะ พอเราชัดเจนข้างในแล้วเนี่ย วิธีพูดคุยสื่อสารกับคนอื่นก็น่าจะเปลี่ยนไปด้วยใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ อย่างแรกเลยคือ เราจะสื่อสารได้ตรงจากใจมากขึ้น
สามารถพูดสิ่งที่คิด รู้สึก หรือต้องการออกมาได้อย่างเอ่อเรียบง่ายแล้วก็ตรงไปตรงมา ไม่ต้องอ้อมค้อมหรือใช้คำพูดสวยหรูแต่คลุมเครือ ทำให้คนฟังเข้าใจเจตนาที่แท้จริงของเราได้ง่ายขึ้น เหมือนคำที่ว่าคนที่พูดชัดไม่ใช่พูดเยอะ แต่พูดจากใจที่มั่นคงนะครับ
อืม ลดความจำเป็นในการต้องมานั่งตีความหรือเดาใจกันไปได้เยอะเลยนะคะ
ใช่ครับ ซึ่งนั่นก็จะนำไปสู่การลดความเข้าใจผิดและความขัดแย้งที่ไม่จำเป็นลงได้เยอะเลย ความสัมพันธ์หลาย ๆ ครั้งมีปัญหาก็เพราะความไม่ชัดเจนในการสื่อสารเนี่ยแหละครับ การพูดอะไรคลุมเครือ ไม่บอกความต้องการหรือความคาดหวังกันตรง ๆ มันสร้างปัญหา เพราะเราสื่อสารชัดเจน มันเหมือนการให้ของขวัญกับความสัมพันธ์นั้น ๆ เลยนะครับ เพราะมันประหยัดทั้งเวลาและพลังใจของทั้งสองฝ่าย
ความชัดเจนคือของขวัญที่เรามอบให้กัน โห ชอบประโยคนี้จังเลยค่ะ
นอกจากนี้นะครับ ความชัดเจนยังช่วยสร้างความน่าเชื่อถือให้เราอย่างมากด้วย คนที่คิดพูดและทำอย่างสอดคล้องกันเนี่ย มักจะได้รับความไว้วางใจจากคนรอบข้าง เพราะเขาสัมผัสได้ถึงความจริงใจ ความมั่นคง มันทำให้คนคนนั้นดูเป็นผู้นำโดยธรรมชาติเลยนะครับ ไม่ว่าจะมีตำแหน่งหรือไม่ตามก็ตาม
ความน่าเชื่อถือที่มาจากความสม่ำเสมอและความชัดเจนนี่เองนะคะ
ครับ และอีกประเด็นที่ผมว่าสำคัญมากในยุคนี้เลยก็คือ ความชัดเจนช่วยให้เราตั้งขอบเขตหรือ boundaries ได้อย่างเหมาะสม เราจะกล้าที่จะพูดว่าได้หรือไม่สะดวกหรือขอคิดดูก่อน ได้อย่างนุ่มนวลแต่ก็หนักแน่น เพราะเรารู้ไงครับว่าอะไรคือสิ่งสำคัญสำหรับเรา อะไรที่เรายินดีจะให้หรือไม่ให้ทำให้คนอื่นเคารพในพื้นที่และพลังงานของเรามากขึ้น มันไม่ใช่การปฏิเสธคนอื่นนะ แต่เป็นการปกป้องใจของเราเอง
อือหือ การตั้งขอบเขตนี่เป็นทักษะที่คนชัดเจนน่าจะทำได้ดีเลยนะคะ เพราะเขารู้คุณค่าของเวลาและพลังงานของตัวเองจริง
ถูกต้องครับ สรุปแล้วความชัดเจนเนี่ยเป็นรากฐานสำคัญของการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพเลยครับ มันสร้างความเข้าใจ ลดความขัดแย้ง สร้างความน่าเชื่อถือ แล้วก็ช่วยให้เรารักษาสมดุลในความสัมพันธ์ต่างๆ ได้ดีขึ้นมาก
ๆ ค่ะ ฟังมาทั้งหมดแล้วรู้สึกว่าความชัดเจนนี้เป็นสิ่งที่มีค่ามากๆจริง ๆ ค่ะคำถามสำคัญต่อมาก็คือ แล้วเราจะสร้างหรือฝึกฝนสิ่งนี้ให้มันเกิดขึ้นในชีวิตเราได้ยังไงบ้างคะ บทความมีคำแนะนำที่เป็นเอ่อรูปธรรมพอให้เราเอาไปลองทำตามได้ไหมคะ
มีเลยครับ บทความแนะนำไว้ เจ็ด วิธีปฏิบัติที่สามารถนำไปปรับใช้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอให้สถานการณ์มันสมบูรณ์แบบอะไร
เยี่ยมเลยค่ะ มีอะไรบ้างคะ ขอแบบเอาไปใช้ได้จริงเลยนะคะ
ได้เลยครับ วิธีแรกนะครับ คือเขียนสิ่งที่อยู่ในหัวออกมา ไม่ว่าจะเป็นความคิด ความกังวล เป้าหมายหรือความรู้สึกต่างๆ ลองเขียนมันลงบนกระดาษหรือในสมุดบันทึกดู การเขียนเนี่ยมันช่วยดึงสิ่งที่มันฟุ้งกระจายอยู่ในหัวเรา ออกมาให้เรามองเห็นเป็นรูปธรรมมากขึ้น ช่วยให้แยกแยะได้ว่าอะไรสำคัญ อะไรเป็นแค่เสียงรบกวน เหมือนคำกล่าวที่ว่า สิ่งที่ไม่ถูกเขียนมักยังไม่ชัดนะครับ
อ๋อ การเขียนนี่เหมือนการเป็นเอ่อเคลียร์สมองจัดระเบียบความคิดไปในตัวเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ วิธีที่ สอง คือ ฝึกถามตัวเองให้ชัดเจน ด้วยคำถามง่ายๆ แต่ตรงไปตรงมา อย่างเช่น ตอนนี้ฉันต้องการอะไรมากที่สุด สิ่งนี้สำคัญกับฉันจริงๆไหม การทำสิ่งนี้จะพาฉันเข้าใกล้เป้าหมาย หรือคุณค่าหลักของฉันหรือเปล่า อะไรทำนองนี้ครับ การตอบคำถามเหล่านี้อย่างซื่อสัตย์กับตัวเองบ่อยๆ จะช่วยนำทางในการตัดสินใจเล็กๆ น้อยๆ ในแต่ละวันได้ดีมากเลยครับ
เหมือนเป็นการเช็คอินกับตัวเองบ่อยๆ สินะคะว่าเรายังอยู่บนเส้นทางที่ใช่สำหรับเราหรือเปล่า
วิธีที่ สาม ซึ่งอันเนี้ยเชื่อมโยงกับลักษณะของคนชัดเจนที่เราคุยกันไปก่อนหน้านี้เลย คือเริ่มลงมือทำจากสิ่งเล็กๆ ที่ทำได้ตอนนี้ อย่ารอความสมบูรณ์แบบ หรือรอให้รู้สึกพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อน ความชัดเจนเนี่ยมักจะปรากฏชัดขึ้นเมื่อเราได้ลงมือทำแล้วก็เรียนรู้จากประสบการณ์จริง อาจจะใช้กฎง่ายๆ อย่างกฎ ห้า วินาที คือนับ หนึ่งถึงห้า แล้วลุกขึ้นไปทำเลย หรือตั้งใจทำอะไรสักอย่างแค่ ห้า นาที เพื่อเอาชนะความเฉยชานะครับ
Action breeds clarity ลงมือทำแล้วความชัดเจนจะตามมาเองนะคะ
วิธีที่ สี่ อันนี้สำคัญมากครับ คือหาเวลาฟังเสียงข้างในอย่างสงบ วันละ ห้าถึงสิบ นาทีก็ยังดีครับ หาที่เงียบๆ ปิดสิ่งรบกวน หายใจลึกๆ แล้วลองถามตัวเองง่าย ๆ ว่า ตอนนี้มีอะไรอยู่ในใจฉันบ้าง อะไรที่ทำให้ฉันรู้สึกไม่สงบ ไม่ต้องพยายามหาคำตอบทันทีนะครับ แค่เปิดใจรับฟังสิ่งที่อยู่ข้างใน ความชัดเจนมันมักจะค่อยๆ ปรากฏขึ้นในความเงียบนี่แหละครับ
อืม สร้างพื้นที่ให้ความเงียบได้ทำงาน
วิธีที่ ห้า ครับ คือพูดคุยหรือปรึกษาคนที่ไว้ใจ บางครั้งเนี่ยการได้อธิบายความคิดหรือความรู้สึกของเราให้คนที่เรารู้สึกว่าเขารับฟังอย่างเปิดใจ แล้วก็ไม่ตัดสินเราเนี่ย มันช่วยให้เราเรียบเรียงความคิดตัวเองได้ชัดเจนขึ้นนะ อาจจะได้มุมมองใหม่ๆ กลับมาด้วย การอธิบายให้คนอื่นเข้าใจ ก็เหมือนเราได้อธิบายให้ตัวเองเข้าใจอีกรอบหนึ่ง
การเลือกคนฟังให้ถูกคนนี่ก็สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ
แน่นอนครับ วิธีที่ หก คือ ฝึกโฟกัสทีละเรื่องหรือ single tasking ในยุคที่ทุกอย่างมันเร่งรีบไปหมด เรามักจะพยายามทำหลาย ๆ อย่างพร้อมกันใช่ไหมครับ แต่บ่อยครั้งมันกลับทำให้เราไม่มีสมาธิ แล้วก็ไม่ได้ผลดีเท่าที่ควร ลองตั้งใจทำทีละอย่างให้เสร็จสมบูรณ์ เพราะว่าสิ่งที่เราโฟกัสจะขยายใหญ่ขึ้นเสมอ การทำน้อยลงแต่อยู่กับปัจจุบันมากขึ้น อาจนำไปสู่ความชัดเจนที่มากขึ้นได้นะครับ
ลด multitasking ลง โฟกัสทีละอย่าง น่าลองทำดูค่ะ
และวิธีสุดท้ายนะครับ คือทบทวนตัวเองเป็นประจำ อาจจะเป็นช่วงสั้นๆ ก่อนนอนก็ได้ครับ ลองถามตัวเองดูว่า วันนี้ฉันใช้เวลาและพลังงานไปกับสิ่งที่สำคัญจริง ๆ หรือเปล่า มีอะไรที่ฉันได้เรียนรู้บ้างไหม มีอะไรที่อยากจะปรับปรุงในวันพรุ่งนี้บ้าง การทบทวนอย่างสม่ำเสมอแบบนี้ ช่วยให้เราเห็นภาพรวมชีวิตชัดขึ้น แล้วก็ปรับทิศทางได้ทันท่วงทีครับ
เป็น เจ็ด วิธีที่ดูเหมือนจะเรียบง่ายนะคะ แต่ถ้าทำสม่ำเสมอนี่น่าจะเห็นผลจริง ๆ นะคะ ทั้งการเขียน การถามใจ การลงมือทำ การฟังเสียงภายใน การปรึกษา การโฟกัส แล้วก็การทบทวน มันครอบคลุมหลายมิติมาก ๆ เลย
ใช่ครับ หัวใจสำคัญที่บทความพยายามจะสื่อเลยก็คือ ความชัดเจนไม่ได้เกิดจากการคิดมากขึ้น แต่มันเกิดจากการหยุด และมองเห็นสิ่งที่สำคัญจริง ๆ มันคือการเปลี่ยนจากการพยายามครอบคลุมทุกอย่าง มาเป็นการรับรู้และก็ตอบสนองจากแก่นข้างในของเราเอง
ค่ะ วันนี้เราก็ได้เจาะลึกเรื่องความชัดเจนกันอย่างเข้มข้นมากๆเลยนะคะ ตั้งแต่ความหมายแท้จริง ลักษณะของคนที่ชัดเจน ประโยชน์ที่ได้รับ ไปจนถึงวิธีที่เราจะฝึกฝนมันได้ในชีวิตประจำวัน ซึ่งสรุปได้ว่ามันไม่ใช่เรื่องของความสมบูรณ์แบบ แต่เป็นการเดินทางของการรู้จักตัวเอง รู้ทิศทาง และสื่อสารอย่างจริงใจ ซึ่งเป็นทักษะที่ทุกคนฝึกฝนได้ค่ะ
ถูกต้องเลยครับ มันเป็นกระบวนการต่อเนื่องนะครับ ไม่ใช่จุดหมายปลายทางที่แบบไปถึงแล้วจบเลย แต่เป็นเหมือนเข็มทิศที่เราต้องคอยปรับ คอยนำทางชีวิตอยู่เสมอ ซึ่งมันก็จะช่วยให้เราตัดสินใจได้ดีขึ้น ลดความเครียด สร้างความสัมพันธ์ที่ดี แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีความหมายมากขึ้นครับ
ฉันอยากทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดเล็ก ๆ น้อย ๆ นะคะ ที่ต่อยอดจากสิ่งที่เราคุยกันมาทั้งหมด ในเมื่อความชัดเจนเนี่ยมันไม่ได้มาจากการที่เราต้องมีคำตอบทั้งหมด แต่มาจากการที่เราหยุดฟังเสียงข้างใน ลองถามตัวเองดูสิคะว่าตอนนี้ เสียงแรกที่ดังขึ้นมาจากใจมันกำลังบอกอะไรอยู่ เสียงนั้นอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นเล็ก ๆ ของการเดินทางสู่ความชัดเจนที่มากขึ้นในชีวิตก็ได้นะคะ